ศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร โรงเรียนบ้านพรุหลุมพี ตำบลสะกอม อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ให้ประชาชนในพื้นที่ รู้จักและเห็นประโยชน์ของการมีศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร และส่งเสริมการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารของประชาชนในพื้นที่ โดยใช้สื่อการเรียนรู้ภาษาที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตสังคมพหุวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านพรุหลุมพีจึงจัดกิจกรรมแนะนำสื่อการเรียนรู้ของศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร วรรณกรรมชุมชน ของศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร เพื่อบอกเล่าความเป็นมา วัฒนธรรม ผ่านการบอกเล่าเรื่องราวของคนในชุมชน การมีส่วนร่วม รักถิ่น และหวงแหนมาตุภูมิ นอกจากนี้ยังเป็นสื่อที่เด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ง่าย สอดคล้องกับบริบทชุมชนจังหวัดชายแดนภาคใต้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องศูนย์สื่อโรงเรียนบ้านโพธิ์ลมปีไปชมกันเลย
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเวทีหนูน้อยคนเก่ง กิจกรรมครอบครัวนักอ่าน และกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาทักษะ ฟัง พูด อ่าน และเขียน ซึ่งเรียนรู้ภาษาให้กับนักเรียนอายุ 4-7 ปี แบบมีการบูรณาการเนื้อหาสังคมพหุวัฒนธรรม
การคิดแล้วก็วิเคราะห์อ่านเรื่อง เช่น นักเรียนอ่านนิทานคุณพ่อคุณแม่อ่านนิทานให้กับนักเรียนฟัง แล้วก็พยายามที่จะตั้งคำถามเพื่อให้นักเรียนตอบนะคะ ก็ตอนนี้เต็มห้องประชุมแล้วนะคะถือโอกาสว่าเรียกห้องนี้เป็นห้องประชุมแล้วกันเนาะ สายๆก็อาจจะได้
กิจกรรมผู้ปกครองครูมีส่วนร่วมการเรียนรู้ด้านภาษาของนักเรียน ขอขอบคุณท่านพานุมาตรคำหวาน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสะกอม
มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการศูนย์ พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร
กิจกรรมที่จัดให้กับผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปรวมถึงนักเรียน เป็นกิจกรรมการส่งเสริมพัฒนาทักษะ ฟัง พูด อ่าน เขียน ในรูปแบบของฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 4 ฐาน ได้แก่ ฐานการฟัง ฟังดีๆ มีบิงโก โอ้โห พยัญชนะไทย ฐานการพูด ฐานนิทานหรรษา ฐานการอ่าน ฐานสนุกกะอ่าน และฐานการเขียน ฐานเขียนดีมีรางวัล
สวัสดีค่ะ วันนี้ในนาม ตัวแทนของผู้ปกครองของเด็กนักเรียนนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนบ้านพรุหลุมพี คณะผอ คณะคุณครู บุคลากรทุกท่านและก็ผู้ปกครองด้วยค่ะ ที่ได้มีการกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะให้เด็กมีพัฒนาการยิ่งขึ้นไปในการฝึกเขียนการพูด การฟังการอ่าน แล้วก็มี สาระที่สร้างสรรค์เพื่อให้เด็กมีทักษะพัฒนาดียิ่งขึ้นไปค่ะ แล้วก็ขอให้มีกิจกรรมจากกิจกรรมในครั้งนี้ต่อไปด้วยค่ะ